กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ อาณาจักรอันแสนไกล ฝาแฝดคู่หนึ่งได้ถือกำเนิดขึ้น คนหนึ่งเป็นชาย ส่วนอีกคนหนึ่งนั้นเป็นหญิง อย่างไรก็ตาม สองคนพี่น้องกลับมีชะตากรรมที่ต่างกัน ยามน้ำตาสองเราเหมือนดังแสงเทียนสว่างสร้างความหวัง เสียงกองของระฆังประหนึ่งว่าเป็นดังคำที่ให้พร ครั้งกระนั้นเพราะเพียงผู้ใหญ่ดื้อดึงกันไปไม่ยินยอมผู้นั้นทรงตกที่พวกเราถูกแยกทางต่างกันเป็นสองใต้แผ่นฟ้ากว้างไกลไม่ว่าสัมผัสสิ่งใดจะกลับกลายหายไปสิ้นสลายไปทั้งหมดแต่กระนั้นฉันคงอยู่ปกป้องเธอเรื่อยไปให้เธอนั้นสุขใจและยังยิ้มนั้นก็พอ หากว่าเธอคือเจ้าหญิงฉันเป็นเพียงคนเคียงกายาแม้กำเนิดเกิดร่วมมาแต่ชะตาภัยแปรผันดุจดังใครขีดขังไว้ให้ป้องภัยเธอผู้นั้นไม่ได้หวั่นบาปร้ายมารฉันยินยอมพร้อมเพื่อเธอ หวนถึงครั้งฉันไปยังเดือนข้างเคียงที่สุดจะงามนัก ได้พบพักสาวงามคนหนึ่งผิวเธอนั้นเนียนผ่องขจี เสียงที่แสนนุ่มนวลแล้วรอยยิ้มเธอทำให้ใจดวงนี้เต้นไม่เป็นจังหวะขึ้นมาอาจเป็นรักแต่เมื่อแรกพบดังสวรรค์แกล้งกันด้วยเจ้าหญิงนั้นเธอต้องการให้สังหารสาวงามไปให้พ้นหนทางเธอก็จะทำตามความปรารถนาที่เป็นของเธอแต่ทำไมข้างในสุดจะรั้งให้น้ำตาริน หากว่าเธอคือเจ้าหญิงฉันเป็นเพียงคนเคียงกายาแม้กำเนิดเกิดร่วมมาแต่ชะตาพาให้แปรผันเรื่องเสวยประโยชน์นี้รสชาติดีทำมาเพื่อท่านเธอยิ้มให้ด้วยความชื่นบานหัวเราไปด้วยสายสื่อจริง มิช้ามินานถึงการที่เราประสบจุดสลาย รัฐนั้นร้อนนครสดใสผู้คนตะโกนส่งสำเนียงทุกครั้งนี้แม้เป็นเวรกรรมซ้ำส่งก็คงสุดจะเทียงฉันไม่หวั่นแต่อยากขอเพียงให้เรื่องราวสิ้นสุดลงที่ตัวฉันโปรดจงรับเสื้อผ้าเพื่อส่งไม่ประสงค์จะได้กลับคืนโปรดจงสวมไม่ต้องกล้ำกลืนพรางกายนี้ไปให้ไกลห่างอย่ากังวลเพราะหน้าตาเราออกจะเหมือนไม่ใช่หรือท่านหากข้าแปลงเป็นเจ้าหญิงใครๆดูไม่รู้แน่นอน ในตอนนี้ข้าคือเจ้าหญิง เธอกลายเป็นฉันผู้โหยหา แม้กำเนิดจะเกิดร่วมมา แต่ชะตาพาให้แปรผัน หากเธอเป็นอสูรร้าย ดังที่ใครว่าเธอผู้นั้นในฉันก็คงจะเป็นเหมือนกันสายเลือดนั้นจะร่วมกับเธอ ขอจะเล่าเรื่องราวที่เคยพบผ่านแต่ก่อนการนี้ ยังคงมีนครแห่งหนึ่งที่มีความเลวร้ายครอง รู้ไหมว่าคนแสนใจร้ายที่ได้ปกครองเมืองมอง นั่นคือพี่ฉันเองจึงบรรเลงเป็นเพลงให้ได้รู้ใต้แผ่นฟ้ากว้างไกลไม่ว่าสรรพสิ่งใดจะกลับกลายหายไปสิ้นสลายไปทั้งหมด แต่กระนั้นฉันคงอยู่ปกป้องเธอเรื่อยไป ให้เธอนั้นสุขใจ และยังยิ้มนั้นก็พอ หากว่าเธอคือเจ้าหญิง ฉันเป็นเพียงคนเคียงกายา แม้กำเนิดเกิดร่วมมา แต่ชะตาพาให้แปรผัน เพียงได้เจอเธออีกสักครั้ง ไม่ต้องการอะไรมากกว่านั้น ถึงตอนนั้นพวกเราไว้มา ถ้าได้เกิดใหม่อีกครั้งแล้วก็ ไว้ถึงตอนนั้น เรามาเล่นด้วยกันอีกนะ